อันนี้ห้องใครเนี่ย
JK เจเรตำรวจไม่ได้มาจับผิด
น้องรักมีใครอยู่ไหมลูก น้องเอ้ย
ใคร
น่าจะอยู่ในแถวครับ
แค่แวะมาด้วยใจไม่ใช่เจ้านายแต่เป็นพี่ชายในเครื่องแบบรู้ดีว่างานมันไม่ง่ายบางวันก็ล้าแทบยืนไม่ไหว
แล้วเปิดห้องไว้อย่างเงี้ยร้อยตำรวจตรีสมัย อันนี้ เบิร์ด ลงมาหน่อยดิ อ๋อนี่รถเราอยู่นี่
แต่ทุกคนยังสู้ยังไม่เสียหัวใจ
มีลูกเมียใครเราอยู่มั่งไหมพี่เคยไป
ยังรักเครื่องแบบนี้ ไม่เปลี่ยนไป
ดู
เวลานี้ก็ไปทำงานแล้วก็เด็กก็ไปโรงเรียน
ไม่ได้อยู่เหนือใคร
อ๋อ
ไม่ได้ถือใหญ่แค่พี่คนหนึ่งที่เดินมาด้วยใจ
นี่ ห้องบริการสายตรวจครับแล้วก็ครัวโรงพักครับ
ไม่ได้มาตัดสินหรือหวัง อะไรแค่มาดูแลกันในวันที่ใครอาจล้าใจ
อันนี้เรามีคณะกรรมการนะเนี่ยน้องเหมือนว่า
ผม
ดูแลตั้งเป็นกรรมการดูแลแก้ไขนิติบุคคลอย่างนี้แหละ
รัก ชาติศาสตร์สัตว์อย่างสุด หัวใจเขารักในเครื่องแบบนี้ไม่ใช่แค่ภายนอกใส่
ในเรื่องของการ บำรุงรักษาดูแลความสะอาด
หน้าที่การงานคือสิ่งที่รับไว้ด้วยศรัทธาไม่ใช่เพื่อใครแต่เพื่อประชาชนของพระราชา
ดีไหมอยู่บ้าน ที่อะไรนะ มีคนอยู่หมดนะ อยู่ครบครับ อ๋อ มีแค่นี้ อันนี้ห้องใครเนี่ย
ตำรวจใหม่ครับ
น้องรักมีใครอยู่ไหมลูก น้องเอ้ย
น่าจะอยู่ในแถวครับ
อยู่ในแถวหมดครับ
แล้วเปิดห้องไว้อย่างเงี้ยร้อยตำรวจตรีสมัย
อันนี้ไม่ชื่อเดิมฮะ
อ๋อเหรอ
เจ้าของเดิมครับ
แล้วเปิดห้องไว้อย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
โอ้
ก็ของเดิม
เดี๋ยวจะลงนี่เยอะนะเป็นไงบ้างงานเยอะไหมน้องรัก
ก็อยู่แล้วก็มีตามวงรอบครับ
เหรอ ขอบคุณมากขอบคุณมาก นี่นะผู้สูงอายุจอดรถนี้เหมือนแฟลตทั่วไปที่แฟลตนี่กี่ปีแล้วเนี่ย
แฟลตนี่โอ้โหกี่ปีแล้วเนี่ย ถัดประมาณกี่ปีแล้วแฟลตเนี่ย20 ปี
อ๋อ20 ปี
ประมาณนี้ครับพี่
ที่ไปดูบ้านพักของตำรวจโรงพักอะไรไม่รู้พ.ศ. 2512โอ้โหที่เกิดเลยทำเก็บ นั่งเลย จ้าเอ๋มีใครอยู่ไหมครับ
ใครอยู่ไหมเอ่ย
จ้า
ไปเชิญข้างนอกหน่อย
เหรออันนี้ห้องใครเนี่ย
ผู้หมวด
แล้วลูกมีลูกบ่
ลูกไปโรงเรียนค่ะ
แล้วกลับตอนไหนนี่
กลับ5 โมงเย็นค่ะ
ลูกกี่ขวบป่ะนี่
อยู่ม.5ค่ะ
แล้วกี่คนลูก
สองค่ะ
ป.5 กี่คน
ไปเรียนอุบลมหาลัยคนหนึ่งค่ะ
อ๋อนี่โตแล้ว
ค่ะ
เนาะโตโน่นมมาเอานมมาแจกถือว่าโชคดีบุญรักษาเจอกันอันนี้ผมให้ เอาไว้ทานเนาะให้เด็กม.5 ไว้ขอบคุณนะโอเค
ค่ะ
นี่ทำอะไรนี่
หนีบเนื้อค่ะขายของค่ะ
อ๋อโถห้องอยู่สบายไหม
สบายค่ะ
เหรอกี่ชั้นเนี่ย
มันมี5 ชั้นค่ะ
ไม่ใช่พูดถึงว่าของเราก็แค่ห้องเดียว
แค่นี้ค่ะ
อ๋อ
มีห้องนอนห้องรับแขกและห้องครัวค่ะ
กว้าง4 เมตรลึก6 เมตร
ค่ะ
ใช่ไหม3 6ดีเนาะโอเคจ้ามาเยี่ยมนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค แล้วมีพี่ๆน้องๆนี่ในร้อยอยู่กี่คน
ก็มี ตอนแรกมีสอบสวนอยู่หลายคนครับรอบที่แล้วย้ายไปขอนแก่นกันครับ
<laughs>
ครับแล้วจะเหลืออยู่ฉัดเหลืออยู่เนี่ย
อ่าเอาน้องอยู่นี่ด้วยเหรอ
ครับพี่ฉัดนี่ไอพี่หันนี่54ฉัดนี่ 61ฮะ
เออ ใช่ ถึงว่าเราจำหน่ายไหมเนี่ย เหรอ ทำเรื่องเรียบร้อย
เรียบร้อยครับแต่ว่าตอนแรก ทางผมเสนอไปครับว่า มัน เกิน1.5 ล้านมันรู้สึกมัน1.6 ล้านก็จะเรื่องพจวเขาจะเป็นคนดำเนินการครับ
อ๋อ
คนดำเนินการ
หืมทำไมต้องเกิน1.5 ล้าน 1.6 ล้านเพราะอะไร
มัน
รถแค่เนี้ย
สองคันมันคือไอตอนราคาซื้อมันครับ
อ๋อ
ตอนราคาซื้อแล้ว
รีบจำหน่ายเลย
ครับ
ไม่ สมัยก่อนที่อยู่ตำรวจน้ำอ่ะเราก็มานั่งแบกรถใหม่ก็ไม่ได้เพราะรถเก่ามันยังอยู่แล้วรถยกอะไรเราไม่มีแล้ว ยกอยู่อ๋อมีแล้วใช่ไหมอ๋อ ไม่รีบจำหน่าย
ขาอยากเจอเจ้านายเปล่า
จะเดินลง
แอบอย่าแอบนะ FC อ่า
FC มาเซ่มาเซ่
มาเลย
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปปลูกอีกเอานี้ก็ เอา เดี๋ยวพี่ไป ที่งานสอชอตรงนี้ โรงเรียนน่ะน้องอยู่เพื่อนเนี่ย เนาะ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ที่เข้าที่พักเสร็จที่ไป ไอ อะไรนะตลาดเลยอะไรไทย
ลูกมาให้กำลังใจ
อะไรนะ
อ๋อรถจีนเหรอฮะ
สะพานอ่ะเออตลาดสะพาน
ในเครื่องแบบนี้
อ๋อตลาดลงสะพานนะครับ
เราคือครอบครัวเดียวกัน
ตอน เย็นมันจะมีเดิน
ประมาณนี้ หมูกระทะ
รู้ดีว่างานมันไม่ง่าย บางวันก็